ค่ะสวัสดีค่ะแม่นิ่ม Channel นะคะ วันนี้แม่นิ่มมีข่าวดีจะบอก ดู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 บีดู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 หนูข่าวดีมาบอกนะ อืม เนาะให้ให้ดูยังไงดีเอ่ย อ่า เดี๋ยวก่อนนะ มีข่าวดีมาบอก เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มันกลับหัวกลับหางหน่อยเนาะ ว่าจะถ่ายไม่ให้กลับหัวกลับหาง เห็นไหมคะ เห็นบอเห็นบอ อาจจะไม่เห็น นี่ เห็นบอเห็นบอเห็นบอ เห็นบอกลับหัวกลับหางเนี่ย อ่า ได้สามเก้า เก้าสิบสอง ชั่วโมงใกล้เข้ามาแล้วดีใจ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  ขอบคุณนะคะ